ใช่ วันนี้ฉันมาเล่น Drift skate อีกแล้ว วันนี้เป็นวันที่ 4 นะที่ฉันมาเล่น Drift skate วันที่ 3 ฉันไม่ได้ถ่าย แล้วก็ มาดูกันว่าฉันจะเล่นได้เป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้นะ มีคนบอกว่าให้ฉันจวด 037 ก่อนที่จะเล่นน่ะ เขาคงจะบ้าไปแล้วอ่ะที่จะให้จวด 037 ก่อน รู้สึกวันนี้ไม่ค่อยมีแรงเล่นเลยไถไม่ไปเลย ปั๊มไม่ไปเล่นไม่ได้เลย เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วต้องไป ทำกับข้าวแล้วก็ต้มเบียร์ต่อ เดี๋ยวมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันแป๊บหนึ่ง พระเจ้าให้ตายสิ ฉันอยู่ที่หาดคุ้งวิวานเช่นเดิมอ่ะ วันนี้เป็นวันที่ 5 ที่ฉันจะมาเล่น drift skate นะ บรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกัน แต่ก่อนที่ฉันจะเล่นเนี่ย ฉันจะมา ส่องเหล่าบรรดา people สักหน่อย วันนี้มี people มากมายเลย เอาล่ะ ไปดูเหล่า people และบรรยากาศกัน จริงๆมันก็เล่นง่ายกว่าเดิมนะพื้นมันเรียบอะแต่ว่าทรายเยอะแล้วก็ กระเบื้องมันแตกอะแล้วก็มีรอยปูนแตกอะเล่นแล้วสะดุดมากเลย ก็เล่นดีกว่าครั้งก่อนๆนะเพราะว่าพื้นมันเรียบโอ้มีเสามาด้วยยอดเยี่ยม ไปดูกันต่อ วันนี้เล่นสนุกดีมากเลย เล่นง่าย โอเค เดี๋ยวจะมืดแล้วเดี๋ยวเก็บกล้องก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยว วันไหนค่อยมาดูกันอีกว่าจะเล่นเป็นยังไง